ครับ ตอนนี้อยู่ถนนสายเอเชียมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ อ่า
เดี๋ยวขอให้นักร้องพักดื่มน้ำดื่มท่าก่อนนะครับ
กระแสน้ำยังไหลแรงต่อเนื่อง การจราจรไม่สามารถผ่านได้ทั้งสองฝั่ง อันนี้เป็นกระแสน้ำที่ไหลทะลักข้ามถนนมานะครับ สังเกตได้ว่าน้ำแรงมาก ตอนนี้เรายังอยู่ในอำเภอบางประหันนะครับ